หน้าไหม
เขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นเมียน้อยลุงแจ็คเยอะมาก
ใคร ใคร
ไม่ใช่แค่ใครคนเดียวนะ ใครหลาย ๆ คนด้วย
แต่เราตกลงเป็นไหม
เป็น
แล้วแล้วลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่นี่
ไหนไหนลูกดิ
เดี๋ยวทำไมออกมาหน้าตาผิวขาว แล้วทำไมพ่อมัน
เมื่อก่อนพ่อเขาก็ขาว
อ๋อ วันที่ถ่าย MV หนัง
ตกลงเป็นไง
ใช่ค่ะ
โดนแดด
ล่าสุดนี่ลงเรือ
เป็นใคร
Acting ต้องมีค่ะ
เออต้องมีค่ะ
เป็นใครคะ
เป็นใครคะ
ค่ะ
ถามที่เป็นลูกใครคะ
หนูเป็นลูกใครคะ
เป็นลูกแม่โอ๋
ลูกแม่โอกับใครคะ
เออ
ค่ะ
แม่ลูกแม่โอกับใคร
กับมัมมี่
กับมามี
แม่โอ๋มามีผสมกันใช่ไหม
เฮ้ยแต่ดูหน้าไปเหมือนคล้ายๆพี่ฟิวเนอะ
เดี๋ยว มีประเด็นอีกแล้ว เดี๋ยวมีประเด็นอีกแล้วเดี๋ยวมีประเด็น
สรุป สรุปพี่ฟิวเป็นพ่อเปล่า
ไม่รู้
แล้วแล้วหนูอยากได้พี่ฟิวเป็นพ่อไหม
ไม่รู้